โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน หน้าที่ของลูกคือการหาอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลาย และดลใจผู้อื่นให้หา ลูกนั้นไม่จำเป็นจะต้องขอก่อนที่จะทำการบริจาค ลูกจะต้องสาธิตในการทำ คำถามของเมอรีในวันนี้ ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ใดพ่อนั้นมีในหัวใจของท่านอยู่เสมอ ในประเด็นใดที่พ่อนั้นต้องการลูกๆให้กลับมาทัดเทียมอยู่กับท่าน คำตอบพ่อนั้นมีความปรารถนาอยู่ในหัวใจของท่านอยู่เสมอที่จะให้ความสุขกับลูกๆ พ่ออันไม่มีขีดจำกัดไม่เคยคิดถึงการแสดงการกระทำที่เป็นบาปหรือทำให้เกิดความทุกข์กับใคร เพราะท่านเป็นผู้ประทานความสุข พ่อปรารถนาที่จะทำให้ลูกๆของท่านทัดเทียมอยู่กับท่านเองในหนทางเช่นนี้ บาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานเช็ค ฉันมีความคิดที่บริสุทธิ์อยู่เสมอไหม ฉันไม่ได้มีความคิดที่เต็มไปด้วยบาปใดๆใช่ไหม สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นรูปและประสานและให้อัญมณีแห่งความรู้ออกมาผ่านปากของลูก จงทำสติปัญญาของลูกให้แข็งแรงและมีสุขภาพดีด้วยโยคะ จุดที่สองจงให้ความสุขกับทุกๆคนในหนทางเดียวกับพ่อทำแล้วจงมาเป็นผู้ประทานความสุข อย่าได้มีความคิดที่เลวร้ายหรือเต็มไปด้วยบาปใดๆในการที่จะทำให้เกิดความทุกข์กับใคร พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกทำจิตใจของลูกให้มั่นคงอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งที่สุด และจบสิ้นเกมของการเปลี่ยนท่าทางของลูกและจงมาเป็นโยคีที่ง่ายดาย ตำแหน่งจิตใจของลูกจะปรากฏให้เห็นในหนทางที่ลูกตั้งท่าใบหน้าของลูก ลูกบางคนแบกภาระและมาเป็นผู้หนักหน่วงอยู่กับมัน บางครั้งเพราะสันสกาของการคิดมากเกินไป พวกเขารู้สึกใหญ่กว่าที่พวกเขาจะสามารถจินตนาการได้ บางครั้งเพราะการอยู่อย่างท้อแท้ใจ พวกเขาเห็นตัวเอง ว่าอยู่อย่างเล็กๆมาก ดังนั้นให้มองดูท่าทางของลูก เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง แล้วทำจิตใจของลูกให้มั่นคงอยู่ใน ตำแหน่งที่สูงส่งที่สุดทั้งหมด หยุดท่าทางที่แตกต่างกันทั้งหมดของลูกแล้วลูกต่อมาก็จะถูกเรียกว่าเป็นโยคีที่ง่ายดาย คติพจน์ในวันนี้ ดวงญาณผู้ที่มีสิทธิ์ในเหมืองของความสุขนั้นจะมีความสุขตลอดเวลาและแบ่งปันความสุขนั้นกับทุกๆคน ดวงญาณผู้ที่มีสิทธิ์ในเหมืองแห่งความสุขนั้นจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบ่งปันความสุขนั้นอยู่กับทุกๆคน อยู่เสมอตลอดเวลา อัจฉะ โอมชานติ